เมื่อวานฉันต่อสู้กับงูยักษ์ตัวสีม่วงที่มีดวงตานับพันและมีเขี้ยวอันใหญ่เบอเริ่มแบบวุช วูเพราะไฟของฉันดูน่ากลัวมากมันเลยหนีเข้าไปในป่า แล้วมันก็ไม่ออกมาอีกเลย น่าทึ่งมากใช่ไหม ใช่ นายกล้าหาญมาก Milio เล่าให้ฟังอีกทีสิ ก็ได้แค่เพราะว่านายขอมานะ นับตั้งแต่ตอนที่ออกจากหมู่บ้านฉันได้ทำสิ่งใหม่ๆมากมาย นายต้องไม่เชื่อแน่ๆแต่ฉันได้ต่อสู้กับสัตว์ประหลาดสีเขียวด้วยมันมีหกไม่สิแปดขาและกรงเล็บขนาดใหญ่แถมสูงกว่าต้นไม้ซะอีก ฉันเรียนรู้ที่จะรักษาคนจำนวนมากในคราวเดียวมากกว่าที่ฉันทำได้ตอนอยู่บ้าน ว้าวฟังดูยากจังนายทำได้ไงเนี่ย Milio <laughs> พอทำได้ครั้งหนึ่งมันก็ง่ายเลย ฉันมักจะมองหาเพื่อนใหม่ๆในทุกๆที่ที่ฉันไปซึ่งมันก็มักจะได้ผล ในท้ายที่สุด ฉันรู้ว่ามันประหลาดแต่ลูกไฟของฉันนั้นไม่ทำให้ใครเจ็บถึงจะเห็นต่างแต่การช่วยพวกเขาก็ดีกว่าเห็นเห็น
นั่นเองก็เป็นการฝึกเพื่อที่จะแข็งแกร่งเช่นกัน
ใช่ถูกเผงเลยเอ้ยเราเห็นตรงกันเลยเนาะ <laughs> ครอบครัวฉันจะต้องรักเรื่องราวเหล่านี้แน่พวกเขาคงกำลังรอจดหมายฉบับต่อไปของฉันอยู่
ฉันอยากให้พวกเขาอยู่ที่นี่ตอนนี้จัง
ตอนนี้พวกเขาอยู่นี่แล้วและก็จำไว้นะว่าเราจะทำให้พวกเขาภูมิใจ วู้ ง่วงนอนชะมัดหวังว่าที่อิกซาโอคานจะมีเตียงที่นุ่มๆนะ